สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ก็ ที่บอกว่าผมพีมาประมาณเดือนที่แล้วก็ได้มาแล้วครับผมตอนนี้ได้มาอยู่2ตัวครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวอะไรครับก็มารอติดตามชมกันครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับไปเลย ครับผมก็ได้ปรากฏ ต่อสายตาท่านผู้ชมคลิปแล้วครับผมเป็นตัวไททัน ตอนนี้เป็นรหัส 08 นะครับเป็นงานของ ATKGIRL นะครับก็ เรียกว่าเป็นงาน ก๊อปของพวกเกิร์ลเฟรมแต่ว่าเป็นนี่เป็นทางของจีน Distant Model ครับผมนี่ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด1:12 สเกลนะครับ เป็นพลาสติก model kit ครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวกล่องครับเดี๋ยวเรามาดู ส่วนด้านอื่นแบบนี้ครับส่วนนี้ก็จะเป็นด้านข้างกล่องครับ ก็จะเป็นตัวละครแล้วก็มีเขียนว่าไททัน ส่วนอีกด้านหนึ่งครับเนี่ยก็จะเป็น เหมือนแบบ ภาพแบบเต็มๆครับนี่ก็จะเป็นด้านหน้าครับผม ฟอนต์ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบ ฟูลครับผม ใส่อาวุธจัดเต็มมากๆเลยครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับถัดมา ด้านข้างกล่องครับก็จะเป็นตัว หลักที่แบบ ไร้ซึ่งเกาะครับ ตัวนี้จะมีเท่าที่ดูนะครับมีหน้ามาให้อยู่3แบบเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่าจะมีหน้ามาให้เยอะไหมครับ ถัดมาก็จะเป็นอาวุธ นี่ครับเราสามารถเป็นภาพที่แบบว่า สามารถนำอาวุธมาประกอบกันได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา แกะดูข้างในนะครับว่าแผงจะมีอะไรกันบ้างครับผมมาดูกันครับเดี๋ยวเรามาแกะ ดูข้างในแผงแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างครับผม นี่เปิดฝาออกมาก็ <sighs> สัมผัสกลิ่นที่คุ้นเคยครับผมมาครับแผงแรกที่เราเห็นกันก็จะเป็นแผง M จะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับแผง M ในแผง M ก็จะมีเป็นแผง เล็กๆอีก4แผงครับเนี่ยผมจะให้ดูแผง M แล้วกันนะครับ นี่ก็แผง M ครับ ดูรายละเอียด ตำหนิ มีครับนิดหน่อยเอาเห็นไหมครับส่วนนี้ ที่นิ้วหัวแม่มือผมชี้อยู่ครับ ก็ส่วนอื่นก็ไม่มีแล้วครับ โอเคถัดมา จะเป็นแผงL2 ครับผมมีให้2แผงครับ L2 โอเค ถัดมาครับจะเป็นB1 มีให้อยู่2แผงครับ โอเค นะครับแผงต่อมากันเลยครับ แผงถัดมา นี่ครับแผงนี้ก็จะเป็นแผง H2 นี่ รายละเอียดตำหนิเนื้อพลาสติกเกินมีไหม ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับถัดมาก็ จะเป็นแผง H1 เป็น part ใสนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นส่วนของบริเวณหัว แล้วก็มีฐานมาให้ด้วยครับ ถัดมาครับเป็น A1 แล้วก็J ครับผม นี่ J ก็จะเป็นส่วนของ หูสีผมครับ ส่วน A1 นี่ก็จะเป็นส่วนของเท่าที่ดูน่าจะเป็น นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าอกครับ เห็นไหมครับ มีของหน้าอก แล้วก็ตัวของสะโพกครับ นี่ ตามนี้เลยครับ แผงต่อมาครับ แผงนี้ครับ เป็น part ใสอันนี้น่าจะเป็นแผงอาวุธครับ คือตัวนี้เหมือนจับล็อตพิเศษล็อตแรกครับจะมีเป็น เรียกว่า part สีน้ำเงินมาครับเพิ่มให้อีก1แผงครับอีก1 part ครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ4แผงครับอย่างนี้ครับ เป็นแผง K2 นะครับมีทั้งหมด4แผง ดูจากตัวอาวุธคือน่าจะใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับมีเป็นแว่นตามาให้ด้วยครับ นี่1 2 3 4โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเป็นแว่นตาหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าตอนประกอบก็ คอยดูกันอีกทีแล้วกันครับนี่ครับเป็น part ใส อีกสีหนึ่งครับที่ว่าแถมมาให้เลยครับล็อตแรกมาครับจะได้ ตัวแถมมาครับนี่เป็นสีฟ้าครับผม ถือว่า สวยเลยนะครับ ก็จะเป็นแผงเดียวกันนะครับเป็น K2 เหมือนกันครับแต่ว่าจะคนละสีครับ ถัดมา นี่ก็จะเป็น แผง L1 ทั้งหมดเลยหรือเปล่าโอเคครับเป็น L1 ทั้ง4แผงเลยครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น part ที่ใช้ในการ น่าจะเป็น part ตัวอาวุธนะครับที่ใช้กับตัวสีแดงสีน้ำเงินด้านล่างครับ โอเคมาครับถัดมาครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ดูนะครับเป็นส่วนไหนเอ่ย อันนี้เป็น K1 ครับผมมีมาให้อยู่ทั้งหมด4แผงเช่นกันครับ น่าจะเป็นส่วนประกอบของพวกอาวุธอีกเช่นเคยครับ โอเคตำหนิ ผมแทบไม่เจอเลยนะครับรู้สึกว่า อันนี้จะไม่ค่อยมีตำหนิครับ มาครับอีกแผง ถัดมาก็อันนี้อ๋อหอเป็นใบหน้ามาให้ครับ มีใบหน้าที่แบบติดสติกเกอร์มาแล้วเนี่ย3หน้าครับแล้วก็เป็นใบหน้าเปล่ามาให้อีก3หน้าเช่นกันครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ส่วน น่าจะเชื่อมกับหัวมั้งครับให้เดานะครับ ถ้าเชื่อมจริงก็ดีครับ นี่ครับเป็น part E2 E3 แล้วก็ 2 N2 อีก2แผงครับแล้วก็มีเป็นอ๋ออันนี้เป็นมือครับมาให้อีก ประมาณ1 2 3 10ข้างครับก็5คู่ครับโอเค ถัดมา ก็เป็น part สีใสก็น่าจะเป็นช่วงของลำตัวครับนี่ก็เป็น N3 ส่วนของต้นขา มาแล้วครับผมทำไมรู้สึกว่ามีต้นขาอยู่2อันหรือว่าตัวนี้ หรือว่าจะมี2ตัวใน1กล่องครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูคือมันมีแค่ตัวเดียวครับน่าจะ แบบว่า ขาน่าจะมีมาเพิ่มมากกว่าครับ ถัดมาอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ บริเวณฐานกับ อะไรสักอย่างหนึ่งดูก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นส่วนของ part B3 แล้วก็ F4 ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นส่วนบริเวณส่วนไหนแต่อันเนี้ยรู้แน่นอนครับเป็นฐานมาให้ครับ โอ้ยถือว่าสวยเลยนะครับมีตัวฐานเป็นรูป น่าจะเป็นรูปด้วงครับผมนี่เห็นไหมครับเป็นรูปด้วงครับ โอเค ก็นี่น่าจะเป็นซองสุดท้ายแล้วครับ เก็บซองสุดท้ายนี่เป็น G1 ครับ แล้วก็ E2 นี่เป็นส่วนของข้อต่อครับ นี่ครับแผงนี่จะเป็น E2 แล้วก็ D1 ครับ เป็นแผงข้อต่อซะส่วนใหญ่ครับผม แล้วก็บริเวณขา แล้วก็แขน โอเคครับ ถัดมา ผมเพิ่งเห็นครับผม นี่ครับ มีเป็น น่าจะล็อตแรกครับผม แถมเป็นชุดพละมาให้ด้วยครับ นี่ ใครจำตัวก่อนได้ไหมครับ น้องที่เป็นตัวแมงป่อง ตัวนั้นแถมชุดนักเรียนครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นแถมชุดพละ แล้วก็มีดีคอน้ำครับผม เป็น หน้าตาครับ เราไปติดตัวที่เป็นแบบ ใบหน้าเปล่าๆได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถัดมาที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ คู่มือในการประกอบ นี่ก็จะเป็นหน้าหนังสือหน้าตรงหน้าปกเลยครับ เปิดออกมาเนี่ยเป็นภาพสีสี ก็จะบอกถึงลักษณะของตัวละครครับ ออปชั่นว่าทำอะไรบ้างนี่ก็จะเป็นวิธีการ แปะ detail น้ำครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็บอกจำนวนแผง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตัวนี้มีอยู่กี่แผงมานับกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ประมาณ 39 ถึง 40 แผงครับ ประมาณนั้นครับ ถือว่า เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็หน้าแรกมาก็เป็นวิธีการประกอบใบหน้าเลยครับ นี่หน้า2ก็ลำตัว ถัดมาก็เป็นวิธีการประกอบอีกใบหน้าหนึ่ง เป็นใบหน้าที่แบบว่า ร่างที่แบบใส่ชุดเกราะครับ รวมกับด้วง เรียกว่าด้วงแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นดาบ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นด้วงจริงๆหรือเปล่าครับ มันเหมือนไม่ใช่ด้วงนี้ แต่ว่าตัวของฐานเนี่ยสังเกตไหมครับ เป็นรูปด้วงนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตัวน้องเขาเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ตัวนะครับ มีด้วงเป็นแบบเป็นตัวเหมือนตัวก่อนที่เป็นแมงมุมครับ แต่ว่าตัวนี้ ไม่ได้เป็นด้วงเลยครับ โอเคก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม โอเค งานแกะออกจากแผงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปแล้วกันนะครับว่า ชิ้นส่วนรอบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยครับ ก็ แล้วก็ผมชอบนะครับ ตรงที่ว่ามีแบบชุดมาให้ด้วยครับ เพราะว่า มันเพิ่มความน่ารักของ ตัวโมเดลไปอีกนิดหน่อย อีกมากพอสมควรไม่นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับผม กับราคาและของแถมที่ได้มาพาร์ททรงพาร์ทใสที่เพิ่มมาให้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาครับ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปประกอบอีกคลิปหนึ่งครับเหมือนเดิมครับผม แล้วก็คอยมาติดตามดูกันแล้วกันนะครับว่าประกอบมาแล้วตัวไททันตัวนี้ครับจะ มีความสวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ มีความแบบอาวุธนะครับของนางนะครับจะใหญ่ แค่ไหนครับ เดี๋ยวไว้มารอติดตามกันใน คลิปหน้าแล้วกันนะครับเป็นคลิปในการประกอบ งาน 08 ไททันครับผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY โอเคผม ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ